สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนานะครับ แล้วก็ราศีเมษทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้ก็ยังคงเป็นคำพยากรณ์รายเดือนอยู่นะครับ ก็เป็นของเดือนกันยายนนะครับ 2565 และก็เหมาะสำหรับผู้ที่มี ลัคนาสถิตอยู่ที่เรือนของ ราศีเมษนะครับ หรือว่าหากยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเอง ก็สามารถใช้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในวันที่ 13 เมษายนไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือชาวราศีเมษนั่นเอง นะครับ ก็พอที่จะ ใช้ดูอ้างอิงเป็นเบื้องต้นได้ก่อนเช่นกันนะครับ เอาละก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของคำพยากรณ์นะครับกับผมก็รบกวนฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจเป็นแรงใจให้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ เอาเรามาดูกันนะครับสำหรับชาวเมษในเดือนกันยายนนั้น ก็จะเป็นเดือนที่ยังคงมีความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง รายรับรายได้แล้วก็ผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าการงานก็อาจจะยังมี ภาระหนักหน่วง หรืออาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็จะมีโชคมีความสำเร็จเกิดขึ้นมาในการริเริ่มหรือในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ สาเหตุหลักใหญ่ใจความเลยก็เพราะว่าพระอังคารซึ่งเป็นดาววาสนาดาวประจำเนื้อประจำตัวของชาวเมษนั้น ยังคงโคจรเดินหน้าอยู่ในเรือนการเงินนะครับ เป็นทั้ง ราชาโชคแล้วก็ประเกษตร นั่นก็แสดงว่าชะตาชีวิตช่วงนี้มักจะผูกติดผูกพันอยู่กับเรื่องของเงินเงินทองทองรายรับรายได้ แล้วก็ผลประโยชน์ต่างๆ นานาเข้ามานะครับ ประกอบกับพระราหูนะครับ ซึ่งก็เป็นดาวโชคลาภของชาวเมษเองก็ยังคงกุมลัคนาจุดเกิดอยู่ นอกจากจะได้เป็นคู่ธาตุส่งเสริมซึ่งกันและกันให้กับลัคนาจุดเกิดแล้ว ยังคงเป็นเทวีโชคเข้ามาด้วยนะครับ ดังนั้นโชคลาภดีๆสำหรับชาวเมษจะยังคงเปิดกว้างอยู่นะ จะยังมีช่องทางดีๆ มีโอกาสงามๆเข้ามาให้ได้ไขว่ได้คว้าอยู่ตลอดเวลานั่นแหละครับ ลองเอาไปสังเกตดูได้นะ ไล่มาตั้งแต่เมษาต้นปีมาแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะยาวไปจนถึงปลายปี 66 เลยนะครับ ก็จะหากินง่ายทำมาค้าขึ้นนะครับ ลงทุนอะไรมันก็ มักจะได้รับดอกรับผลที่น่าพึงพอใจ แล้วไหนพระเสาร์ดาวการงานจะยังคงความเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในบ้านของตัวเองนะครับ แล้วก็ยังคงเป็น ปัสสาวะองค์เกณฑ์ปัญจมหาบุรุษโยกร่วมเข้ามาอีกนะครับ โอ้ยก็ต้องบอกว่างานจะยังคงดีมีทำกันได้เรื่อยๆนะ แล้วก็ว่ากันแบบยาวๆอีกหลายปีจากนี้กันไปเลยทีเดียวนะครับ และมันจะมีเข้ามาให้ได้ทำกันแบบงานต่องานทำกันอย่างต่อเนื่อง หรืออะไรก็ตามที่ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้นะครับ มันก็จะมีการ พัฒนาเติบโตขยับขยาย สามารถที่จะนำไปต่อยอดสร้างรายได้กันแบบต่อเนื่องกันอีกแบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะ เนี่ยนะชาวเมษ มฤตยูที่เข้ามาอยู่ในเรือนการเงินนะครับชะตาชีวิตจะมีโอกาสพลิกผันสูงมากในเรื่องของฐานะและก็เงินทองจากนี้ต่อไปนะครับ ดาวการงานก็หนุนนำดาวโชคลาภก็อุ้มสม ถ้าคุณทำดีๆนะครับ ตั้งใจหน่อยขยันขยันหน่อยไม่เล่นจนเกินไป ชะตาชีวิตมีโอกาสพลิกผันแบบร่ำรวยขึ้นมา หน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวนะครับ ภายใน 7 ปีนี้จากนี้ต่อไปเลยเนี่ยนะมันจะเริ่มมาตั้งแต่ตอนนี้ไปเลย แต่ว่าปีนี้อาจจะยังเห็นผลที่ไม่ชัดเจนมากเท่าที่ควร เพราะว่ามฤตยูเองท่านก็ยังขยับหน้าเดินหลังอยู่นะครับ ยังคง มีการโคจรเดินหน้ากันอย่างไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับ ถึงแม้ว่าโอกาสมันอาจจะมีเข้ามาล่ะ แต่ว่าก็อาจจะยังคงต้อง กลับไปแก้กลับไปเคลียร์พวกปัญหาเก่าๆแต่หนหลังอยู่นะครับ อีกทั้งดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จก็ยังคงอยู่ในเรือนวินาศนะครับ มันยังคงเป็นอยู่ในช่วงของการวางแผนหรือว่าวางรากฐานเป็นช่วงของการเริ่มต้นอยู่ และอะไรที่คิดหวังเอาไว้มันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่ หรืออาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า ตัวช่วยต่างๆเองก็ไม่สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้ดีมากนักนะครับ อาจจะออกหน้าออกตาช่วยกันอย่างเต็มที่นั้นไม่ค่อยที่จะได้ ดังนั้นถ้ามีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาเข้ามาก็ตามนะ ก็ขอให้สู้ขอให้ลุยนะครับ ชาวเมษนะ พระเกศเนี่ยเข้ามาร่วมเรือนกันอยู่กับพระเสาร์นะครับ อยู่ในเรือนการงาน ภาระหน้าที่สิ่งที่อาจจะต้องดูแลรับผิดชอบนั้นมันอาจจะมากมายซะเหลือเกินนะครับ หวังจะพึ่งใครหวังจะคิดต่อใครมันก็ยาก ดังนั้น คำว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ยังคงใช้ได้ดีอยู่นะ ดาววาสนายังโดดเด่นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็โคจรอยู่ในมุมอยู่ในองศาอยู่ในเรือนที่เอื้อแต่สิ่งดีๆให้กับเจ้าชะตาอยู่นะครับ หรือว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองเข้ามาอยู่ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีพักองศาอยู่บ้าง หรือว่าอาจจะเป็นประเกษตรอยู่บ้างนะครับ ยามเหนื่อยยามท้อ คุณก็ไม่เคยถอยนะ ชีวิตยิ่งเกิดความลำบากยิ่งจะสู้ ยิ่งหมดหนทางยิ่งจะดิ้นรน ยิ่งเสียหายก็ยิ่งจะไขว่คว้าหามาใหม่ให้มันได้มากกว่าเดิมนะครับ นี่แหละเป็นดวงชะตาที่เจ้าชะตานั้นจะลิขิตอนาคตของตัวเองจะกำหนดโชคชะตาของตัวเองขึ้นมา ดังนั้นพยายามให้กำลังใจตัวเองให้มากๆเข้าไว้นะครับ งานน่ะดีอยู่แล้วไม่มีอดงานไม่มีตกงานหรอก มีทำตลอดนั่นแหละ หรืออาจจะล้นมือซะด้วยซ้ำไปในช่วงนี้นะครับ แล้วอย่ามาบอกว่าโอ้ยอาจารย์หนูตกงาน ผมกำลังหางานอยู่นะครับด้วยความเข้มแข็งของดาวการงานในลักษณะนี้แล้วก็มุมองศาดาวหลายๆดวงที่เข้ามาหนุนส่งแล้ว ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าไม่เลือกงานซะจนเกินไปนะถ้าสเปคไม่สูงซะจนเกินไป งานนะก็มีทำตลอดนั่นแหละครับแล้วก็เป็นงานที่ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวเป็นงานที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะทำด้วยอยากจะเป็นแบบนี้อยากจะมีโอกาสแบบนี้แต่ก็ไม่มีโอกาสฉะนั้นจงภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะครับถึงแม้ว่า บางช่วงบางจังหวะมันอาจจะกระตุกกระตักอยู่บ้างเป็นธรรมดา ซึ่งผมก็บอกไปแล้วว่าปีนี้อาจจะยังคงต้องมีเรื่องให้เคลียร์ให้แก้ปัญหาอยู่นะครับแต่มันก็เป็นเพียงแค่ว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองพอแก้ไขแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองนะ แต่ว่าชาวเมษเนี่ยนะครับขออย่างเดียวนะ เมื่อพระราหูเข้ามากุมลักษณ์แล้วก็ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาว ศีลธรรมความดีเนี่ยนะเข้าสู่เรือนวินาศอย่าไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ผิดก็แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศีลข้อ3นะครับกาเมสุมิจฉาจารสำคัญมากๆมันจะเป็นตัวขัดโชคขัดลาภหรือว่าบั่นทอนโอกาสดีๆของตัวคุณลงมานะครับหรือว่าโอกาสดีๆที่มันมีจะเข้ามาเนี่ยควรที่จะเยอะเนี่ยมันก็จะถูกบั่นทอนลงไปนะครับเสียโอกาสตลอดรวมไปจนถึงเรื่องของกฎระเบียบข้อบังคับของสังคมต่างๆหรือว่าเรื่องกฎหมายพวกนี้ก็ตามแต่นะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับหรือว่าบางโอกาสบางช่องทางที่มันมีเข้ามาเนี่ยมันอาจจะบันดาลโชคบันดาลโอกาสให้กับคุณได้มากก็จริงอยู่แต่ว่า มันก็จะผูกกรรมไว้กับคุณด้วยเช่นกันนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันจะย้อนกลับมาผูกมัดคุณมาเล่นงานคุณในอนาคตและวันข้างหน้าด้วย ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับอย่าไปเบียดเบียนใครอย่าไปทำให้ใครเดือดร้อนถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสแต่ก็ควรที่จะ หยิบฉวยหรือว่าเอาได้เท่าที่ตัวเองนั้นเอาได้อย่าได้โลภจนเกินตัวนะครับอย่าได้คิดที่จะ กินรวบเอาสมดคนเดียว มันมีเข้ามาได้ง่ายมันก็เสียออกง่ายเช่นกันนะครับจุดนี้ก็ขอให้จำเอาไว้นิดนึง ทีนี้เรามาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเดือนนี้กันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเดือนนี้พระพุธนะครับซึ่งมาจากเรือนสหัชชะแล้วก็เรือนอริเนี่ยท่านจะมีการพักองศาเดินถอยหลังนะครับท่านก็พักมาตั้งแต่ช่วง ปลายสิงหามาแล้วล่ะไปจนถึงวันที่15กันยายนนะครับ ก็จะเป็นการพักองศาจากเรือนอรินะแล้วก็ย้อนกลับมาอยู่ที่เรือนปุตตะดังเดิมนะครับก็มาเป็น มหาจักรแล้วก็ราชาโชคอยู่ที่เรือนปุตตะอยู่ร่วมกันกับพระศุกร์ซึ่งก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำแล้วก็อยู่ร่วมกันกับพระอาทิตย์นะครับซึ่งก็เป็นดาวคู่คิดคู่สัญญา นะครับ การงานจะมีการพลิกผันฟื้นกลับมาดีอีกครั้งนะครับ ในเดือนนี้ อะไรที่เคยมีปัญหาอะไรที่เคยผิดพลาด ก็จะได้รับแก้ไขใหม่นะครับ งานบางอย่างโปรเจกต์บางโครงการนะครับ ที่สู้มานานที่ไฟมานานที่ผลักดันมานานเนี่ยแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะพลาดไปแล้วเนี่ยจู่ๆมันจะมีโอกาสพลิกกลับมาได้งานหรือว่าเป็นของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ และถึงแม้ว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 15เนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มันอาจจะยังไม่ลงตัวมากนัก พวกงานเอกสารงานเจรจางานต่อรองตลอดรวมไปจนถึงการเดินทางไกลๆนะครับ เช่นเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนพวกนี้ก็อาจจะมีเรื่องติดๆขัดๆหรือว่ายุ่งยากอยู่นะครับอีกทั้งการประสานงานทั่วๆไปเรื่องของการสื่อสารก็ต้องขอให้ชัดเจนให้ละเอียดกันนิดนึงนะอย่าได้กลำกวมนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดกันได้ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับ แต่ถึงกระนั้นนะครับถึงผมจะบอกว่าอาจจะมีเหตุติดขัดอยู่บ้างแต่ว่าดวงชะตาฟ้าท่านก็เปิดให้แล้วจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหนุนนำนะครับเข้ามาผลักดันทำให้คุณนั้นต้องได้เลือกหรือว่าต้องได้เดินทางในเส้นทางที่อนาคตนั้นได้ขีดเขียนเอาไว้ให้นะครับ ถึงแม้ว่าการช่วยเหลือหรือว่าการผลักดันนั้นมันอาจจะมีแรงไม่มากนักเพราะว่าประตูแห่งโชคชะตาเนี่ยท่านยังไม่เปิดเต็มประตูเต็มบานนะครับดังนั้นยังคงต้องพึ่งพาอาศัยกำลังของตัวเองเป็นหลักอยู่นะความมุ่งมั่นความขยันของตัวเองยังคงต้องได้ใช้ได้สู้อยู่นะครับดาววาสนาเป็นประเนี่ยนะครับมันจะอยากหยุดหยุด ยังไงก็ไม่รู้นะครับมันไม่ค่อยที่จะต่อเนื่องกันสักเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมันก็ขยันเดี๋ยวมันก็ขี้เกียจประมาณนี้นะครับถ้าทำงานคนเดียวก็ต้องให้กำลังใจตัวเองให้มากๆนะฝืนใจหน่อยสู้ให้มากหน่อยจะมีแต่ได้กับได้นะแต่ถ้าทำงานเป็นทีมหรือว่าร่วมกันกับ คู่ครองกับแฟนอย่างเงี้ยคู่ครองคุณหรือว่าคนในทีมคุณก็จะเป็นผู้ผลักดันเป็นผู้กระตุ้นนะครับให้กำลังใจเป็นอย่างดีเป็นยาโดปให้เป็นอย่างดีในการ สู้งานลุยงานนะครับเอาเป็นว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยการงานอย่าได้ท้ออย่าได้ถอยก็แล้วกันนะครับให้สู้ให้ลุยกันอย่างเต็มที่เนาะกำลังใจก็อย่าตกเรื่องเอกสารกับคำพูดให้ระมัดระวังสักนิดนึงเดี๋ยวพอประมาณ14 15 16 17เนี่ยจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นความสำเร็จจะมีเข้ามานะครับพระอาทิตย์พระพุธและพระศุกร์ร่วมเรือนกันอยู่ที่เรือนปุตตะดาวพระพุธก็กลับมาโคจรเป็นปกติแล้วตรีโกณเข้าหาลัคนาจุดเกิดนะครับเป็นการตรีโกณร่วมธาตุไฟ ดังนั้นช่วงนี้14ถึง17เนี่ยจะเป็นช่วงที่จะมีความสำเร็จนะครับโชคลาภโอกาสความสำเร็จเนี่ย จะดีนะครับในการริเริ่มอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยใครที่ต้องการเจรจาติดต่อหรือว่าดีลงานอะไรก็ตามแต่หรือว่าริเริ่มทำอะไรก็ตามแต่ให้จัดการเลยช่วงนี้จะสำเร็จดีมากนะครับอยากจะไปนำเสนอโครงการอะไรผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะเห็นดีเห็นงามไปด้วยแต่ก็อาจจะ ได้เฉือนเนื้อตัวเองอยู่บ้างนะครับ หรือว่าเสียสละบางสิ่งบางอย่างออกไป เพื่อที่จะให้ได้รับงานใหญ่กว่าเดิมเข้ามา หรือว่า ให้งานมันเดินหน้าไปต่อได้นะครับ ไม่มีอะไรหรอก อย่าไปกังวลนะครับ ผลประโยชน์อะไรไม่ได้เสียหายอะไรเลย เพียงแต่ว่าผลประโยชน์หรือว่ากำไรบางส่วนมันก็ อาจจะลดลงนิดนึงเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีอะไร ส่วนเรื่องการเงินการทองรายได้แล้วก็ผลประโยชน์ในเดือนนี้นะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงดีตลอดเกือบทั้งเดือนนั่นแหละครับ เงินไม่ขาดมือหรอก ดาววาสนาเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนการเงิน จะมีโชคในเรื่องของเงินของทองเข้ามานะ มาจากบางช่องทางที่ไม่เคยคิดหวังว่าจะได้ ก็จะได้เข้ามานะครับ มาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วย มาจากการที่ ได้รับมาด้วยเสน่หานะครับ มีคนอื่นหยิบยื่นให้ด้วยเสน่หา แบบนี้ก็มีนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงต้นเดือนหรือว่า ประมาณอาทิตย์แรกเนี่ย ก็อาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะมีรายจ่ายไฟบังคับบางอย่างเข้ามานะ ที่อาจจะต้องได้จ่ายได้ใช้ออกไป แต่หลังจากนั้นการเงินก็จะโฟลว์ไหลคล่องตลอดทั้งเดือนนั่นแหละครับ แต่ว่าผมก็อยากจะแนะนำนิดนึงนะ พระราหูที่เข้ามาทับตัวอยู่นั้น ถึงแม้ว่าท่านจะให้คุณกับชาวเมษก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าศีลไม่สูงหรือว่า สติเนี่ยมันมีความต่ำกว่าความโลภหรือว่าความอยากที่คุณมีเนี่ยมันก็กลับเป็นภัยให้กับเจ้าชะตาได้เช่นกัน เอาละยิ่งพูดมากมันก็เสียเวลายายความนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครมีเงินเข้ามาหรือว่าได้รับเงินก้อนเข้ามาเนี่ยพยายามนะครับนำไปทำอะไรที่มันเกิดความมั่นคงให้กับชีวิตนะครับ นำมาทำบ้านเอามาซื้อที่เอามาผ่อนรถหรือเอาไปลงทุนในลักษณะหมุนกินกำไรแล้วก็หมุนกินส่วนต่างนะครับที่มันสามารถมองเห็นต้นเงินได้อยู่ตลอดเวลาอย่าเอาไปทำอะไรที่มัน หาเงินต้นไม่เจอเป็นพวกลงทุนตามความฝันหรือว่าเล่นแชร์เล่นหุ้น เอาความหวังในอนาคตมาดึงดูดแบบนั้นอย่าไปทำนะครับขอให้มองเห็นเงินต้นแล้วก็กินส่วนต่างกินดอกกินผลนะครับแบบนี้จะได้ และอย่าเก็บเงินไว้กับตัวนานนะครับเดี๋ยวมันก็หาเรื่องใช้จนหมดนั่นแหละพระราหูที่ทับตัวอยู่นะครับมีเงินเข้ามาให้แบ่งเลยส่วนนั้นส่วนนี้ต้องใช้จ่ายอะไร ที่วางแผนเอาไว้เนี่ยให้แบ่งเลยแล้วเหลืออะไรเนี่ยเอามาลงทุนเอามาลงหลักปักฐานนะครับ เอาไม่พูดมากการเงินถือว่าดีนะครับถือว่าดีอยู่แล้วยิ่งขยันยิ่งได้ยิ่งพยายามก็ยิ่งจะได้อีกเป็น2ทอด3ทอดนะครับต่อๆกันไม่จบไม่สิ้นนะ ส่วนความรักนั้นนะครับกันยายนพระศุกร์ดาวแห่งความรักดาวแห่งปัตตนิคู่ครองเนี่ย เดินหน้าเข้ามาร่วมเรือนกันอยู่กับพระพุธนะครับซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเข้ามาอยู่ร่วมกันในเรือนปุตตะเล็งไปยังเรือนราพะซึ่งก็เป็นเรือนของพระราหูแล้วก็พระราหูเองก็มากุมลัคนาจุดเกิดเป็นเทวีโชคอยู่ที่ลัคนาจุดเกิดนะครับ คู่จะเป็นกำลังนำพาแรงใจแรงกายให้ฮึดสู้ให้เดินต่อนะครับก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีเป็นคู่คิดในยามเกิดปัญหาช่วยกันแก้ ความรักดีครับเดือนนี้ช่วยกันก่อช่วยกันสร้างอนาคตเติบใหญ่ครอบครัวเติบโต ถึงแม้ว่าอาจจะมีเสียงบ่นเสียงด่าอยู่บ้าง แต่นั่นมันก็คือแรงผลักดันนั่นแหละ <laughs> ช่างมันเถอะเนาะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆขอให้มองข้ามนะครับ ปัญหาถ้ามันมีเข้ามานะแล้วร่วมกันแก้ไขนะครับรวมหัวช่วยกันคิดเนี่ยจากเรื่องยากมันจะเป็นเรื่องง่ายได้นะครับ ขอให้จำจุดนี้เอาไว้ ส่วนคนโสดนะครับ ดวงความรักก็จะดีอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนสิงหานะ คือถ้ามีคนเนี่ยเดินเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะเบ่งบานขึ้นมายกระดับขึ้นมา หรือแม้แต่ถูกเลื่อนสถานะจากเดือนที่ผ่านๆมานะครับ แต่ว่าพระพุธกับพระศุกร์เนี่ยมาร่วมเรือนกันอยู่ในเรือนปุตตะนะครับสำหรับคู่ใหม่ปลามัน ถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันให้ดีๆนะครับนะแต่กลับกันนะสำหรับคู่ไหนที่ต้องการทายาทต้องการบุตรก็ขอให้ขยันขยันนิดนึงมาแน่นอนครับเดือนนี้ฝากเอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ครึ่งเดือนแรกอาจจะเป็นช่วงที่ต้องได้ใช้ความพยายามแล้วก็ความรอบคอบให้มากอยู่สักนิดนึงนะกำลังใจนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆ แต่พอผ่านเข้ามากลางเดือนไปแล้วหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างจะเริ่มลงตัวนะครับ และเจ้าชะตาเองก็จะเริ่มวางแผนจัดการได้ดีขึ้นในหลายๆ เรื่องนะครับ การเงินไม่เป็นห่วงเลยนะ หาเข้าได้ตลอดนะครับ ยิ่งขยับยิ่งขยันยิ่งเกิดรายรับรายได้ ถึงแม้ว่ารายจ่ายอาจจะมีอยู่บ้างนะครับ โดยเฉพาะช่วงประมาณต้นๆเดือนอาทิตย์แรก แต่ด้วยดาวคู่ธาตุที่มาส่งเสริมซึ่งกันและกันเนี่ยผมก็ยังเชื่อเหลือเกินว่ารายรับที่ชาวเมษหาเข้ามาได้นั้นนะครับ ยังคงสามารถครอบคลุมกับรายจ่ายที่มีอยู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ รักนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ มีเกณฑ์ได้สมหวังดั่งใจอยากนั่นแหละ อยากอะไรก็จะได้อันนั้นนั่นแหละนะครับ แต่ก็ขออย่างเดียวศีลข้อ 3 นะครับ อย่าได้ข้ามอย่าได้ย้ำหมิ่น ใครคิดจะทำการใหญ่นะครับ อยากจะติดต่อ อยากจะค้าขาย อยากจะยื่นเรื่องอะไร ให้เร่งทำนะครับ ให้พยายามเดือนนี้แหละดีสุดแล้วนะ แล้วจะสำเร็จดังปรารถนานะครับ งานเงินต่างก็ไหลมาเทมา โชคลาภวาสนาเบิกฟ้าเบิกนภานำพาให้ชีวิตรุ่งเรืองนะครับ ก็อย่ากังวลอย่าไปคิดอะไรมาก มัวแต่คิดเดี๋ยวมันไม่ได้ทำสักทีนะครับ ขอให้ลงมือทำเถอะริเริ่มทำเล็กๆน้อยๆไปก่อนก็ได้ แล้วชะตาฟ้าจะนำพาให้เดินทางไปเองตามลิขิตที่มันควรจะเป็นนะครับ ฝากเอาไว้ตรงนี้เลย สวัสดีครับ